ไปสวัสดีปีใหม่กับกับกับพี่เวียควงไปสวัสดีปีใหม่กันสองคน
อ๋อ คือพี่คือ กองที่พี่เวียกำลังถ่ายทำอยู่ตอนเนี้ยค่ะเป็นเป็นกองที่เหมือนกับเป็นละครที่สร้างให้ทุกคนรู้จักใหม่ค่ะก็คือพี่ออสเป็นผู้กำกับใหม่ก็เลย พี่พอช่วงปีใหม่พอดีพี่เวียก็เลยบอกว่าเออเนี่ยใหม่เข้าไปหวัดดีสิอะไรเงี้ยเพราะว่าเนี่ยวันเนี้ยพี่ถ่ายอะไรเงี้ยเข้ามาอะไรเงี้ยได้พี่บอกทางให้แล้วประจวบที่แบบเหมือนกับว่าอยู่คลองสามแถวบ้านพอดีค่ะก็เลย ถือโอกาสนั้นไปไหว้เลยอืม
คนมองว่าแบบสนิทสนมกันเป็นพิเศษหรือเปล่าถึงต้องพากันไป
อืม ควงกันไปด้วยกัน อะไร
ไม่จริงๆค่ะคือใจใหม่เนี่ยกับคุณแม่เนี่ยคือจะไปไหว้ขอบคุณพี่ผู้กำกับอะค่ะที่แบบว่าเรื่องเงากามเทพที่แบบช่วย train น้องใหม่ให้น้องใหม่แสดงละครได้ให้ร้องไห้ให้รู้จักเทคนิคการ acting อะไรเงี้ยค่ะก็เลยแบบ ไปไปไหว้ปีใหม่
งั้นความสัมพันธ์ตอนนี้ก็คือยังเป็น
พี่น้องค่ะ
มันก็เลยมีข่าวว่าทำให้เราแบบเกาเหลากับแพนเค้กไปด้วย เพราะว่าพี่เวียเป็นต้นเหตุอะไรอย่างเงี้
อ๋อ ไม่เกี่ยวจริงๆค่ะคือ
ย
พี่เวียกับใหม่เนี่ยเป็นพี่น้องกันจริงๆแล้วก็แบบใหม่ก็เคารพพี่เวียด้วยแล้วก็ส่วนพี่แพนเนี่ยแบบ พี่แพนน่ารักมากค่ะน้องใหม่แบบไม่มีวันแบบเกาเหลากับพี่เขาแน่นอนอืม
เคยได้ยินข่าวไหมคะที่แบบแพนเค้กเขาบอกว่าเอ้ยไม่มีใหม่ต้องไม่มีแพนอะไรอย่างเงี้ยทำนองเนี้ยเออ
เคยเคยได้ยินอยู่เหมือนกันค่ะแต่ว่า มันไม่เชื่อ
เคยไปคุยจะไปคุยกับพี่แพนไหมว่าเอ้ยมันยังไง
<laughs> มันไม่ใช่ความจริงก็ไม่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 รู้จะคุยอะไรค่ะอืมคือ
ไม่มองตรงกลาง
ใหม่จ้ามันมี
จ้ะขอโทษค่ะ
อ่าใหม่มันมีข่าวเหมือนว่าแฟนคลับแพนเค้กกับใหม่ไม่ถูกกันอะไรอย่างเงี้ยด้วยความที่แบบใหม่เองก็มีข่าวกับพี่เวียอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อค่ะก็ ไม่เชื่อว่าพี่แฟนคลับน่ารักทุกคนนะเข้าใจเข้าใจค่ะว่ามันไม่มีอะไรจริงๆค่ะ
แต่ได้เจอได้เจอกับพี่แพนเค้กบ้างหรือยัง
แล้วเราได้มีการเห็น
เคยเคยร่วมงานกันก่อนปีใหม่ค่ะ อืม
เคยร่วม
ต้องไปคุยไปเคลียร์กับแพนเค้กไหมว่าอะไรยังไง
น่ารักพี่แพนน่ารักมากหนูแบบเกรงใจพี่แพนเหมือนกันนะที่มามีมีข่าวอย่างเงี้ยค่ะก็ มันไม่มีอะไรจริงๆ
เจอกันก็ไม่ได้คุยกัน
เจอกัน ไม่ได้คุยกันเรื่องข่าวค่ะแต่ว่าเหมือนกับว่าไหว้แล้วก็ทักทายกันตามภาษาแบบ พี่อะไรเงี้ยค่ะร่วมงาน
กับพี่เวียแหละได้คุยไหมคะ
กับใหม่อะเหรอคะ
ใช่พี่เวียไม่หมายถึงเรื่องข่าวกับพี่เวียอย่างเงี้ยว่าเออเป็นต้นเหตุนะอะไรอย่างเงี้ย
ตอน อ๋อ <laughs> ไม่มีคุยเรื่องข่าวกับพี่เวียเลยค่ะ
เออ
งงไหมครับกับกระแสข่าวที่ออกมาตอนนี้กับกับพี่แพน
เยอะ
ก็ไม่งงนะคะมันค่อนข้างนานแล้วเนาะข่าวเนี้ยอะไรเงี้ยค่ะแล้วพี่พี่มาถามก็ตอบความจริงว่าไม่มีอะไรจริงๆพี่แพนน่ารักมากค่ะ
แล้วเหมือนบอกว่าแพนบอกว่าก็คือว่าแพนจะไม่รับงานคู่กับใหม่อะไรอย่างเงี้ยเรา เห็น
เรารู้สึกยังไง
ไม่รู้สึกยังไงเลยรู้สึกมันไม่จริงอะค่ะเออ
แต่ถ้ามีให้รับคู่ก็ได้
แน่นอนค่ะงานคือเงิน
อืม ยืนยันถ้าเกิดมีคนจ้างก็เขาจะรับงานคู่กัน
ไม่ ซีเรียสกับข่าวไหม
ไม่ซีเรียสเลยค่ะ สบายมาก
แสดงว่าต่อไปนี้ก็ยังสนิทสนมกับพี่เวียเหมือนเดิมแบบอาจจะมีมีพัฒนาไหมคะหรือว่า
ยังเหมือนเดิมค่ะยังร่วมงานกันเหมือนเดิมค่ะก็ขอฝากหนังด้วยค่ะตอนนี้ก็ถ่ายกับพี่เวียอยู่
อืม
<laughs> หนังเรื่อง Fatherland ค่ะเป็นหนังของพี่ต้อมยูทิเลอร์ ค่ะ
เวีย
เล่นกับพี่เวียกับพี่อนันดาค่ะแล้วก็มีพี่เบลล่าอีกคนนึง
ก็จะยิ่งตอกย้ำให้เป็นข่าวไปเรื่อยๆอีกไหมไม่หยุดสักที
ไม่ไม่น่านะคะเพราะว่าเราชัดเจนอยู่แล้วว่าใหม่กับพี่เวียเราเป็นพี่น้องกันจริงๆค่ะ
พูดอย่างนี้คือแบบรูปไม่ขึ้นเลย
<laughs> ตอนนี้ยังแบบโฟกัสเรื่องงานอยู่จริงๆค่ะ
ได้มีโอกาสที่จะพัฒนาแน่นอน ยังปิดปิดโอกาสเลยไหมกับเวีย
มันยังไม่เห็นเลยค่ะยังแบบความรู้สึกมันมันเหมือนมันเป็นพี่น้องอะแบบรู้สึกเคารพอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันยังไม่มีความรู้สึกเป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ยไม่มีเลยค่ะ
ยืนยันตอนนี้ยังโสด
โสด
ถ้าบอกว่าสนิทสนิทกับเวียอย่าง
จีบเยอะนะคะ
อะไรนะคะ
หนุ่มๆน่าจะเข้ามาจีบเยอะมี
ไม่มีเลยค่ะวันๆอยู่กับแม่กับพี่ก้าว